ครับ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพทุกท่านครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ อาคม มามะลุน ก็เป็นที่ปรึกษาของ มูลนิธิ บูรพาจารย์เพื่อสันติภาพ ที่มีท่านสมัยเพ็งแจ่ม เป็นประธาน ผมขออนุญาตในช่วงที่ท่านประธานยังไม่มาขออนุญาต เท้าความนิดหนึ่งความเป็นมา และความเป็นไปในอนาคตของมูลนิธิแห่งนี้ และงานอันเกี่ยวเนื่องกับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้น เราได้เริ่มดำเนินการมาอย่างไร และจะดำเนินการอย่างไรต่อไปในอนาคตนะครับ ก็อยากจะขอเรียนว่า ในชั้นต้น พวกเราเองคณะทำงานนักวิชาการกลุ่มหนึ่งที่เป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองอยู่ เกษียณไปแล้วแต่ก็ ยังคิดว่ามีภารกิจที่ต้องช่วยเหลือบ้านเมืองได้ตาม ประสบการณ์ที่มีอยู่ จึงได้รวมตัวกัน สิ่งแรกที่สุดที่เราคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่มั่นเนี่ย ในขณะที่ตอนนั้นหลวงปู่มั่นยังไม่ได้ ถูก ได้รับ การยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก นั้น กลุ่มบุคคลที่อุบลราชธานีคณะหนึ่ง หลายท่านนะ ได้มาช่วยกัน มองเห็นว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นเป็นบุคคลสำคัญที่เราน่าจะได้มีการนำเสนอไปถึง UN หรือองค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ดำเนินการทุกตีการ ในชั้นต้น เราได้เริ่มที่จะ สร้างอนุสรณ์สถานที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตขึ้น ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ บ้านคำบงอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในชั้นต้นนี้เราดำริขึ้นว่าจะต้องหาที่ที่จะต้องสร้าง อนุสรณ์สถานที่ ได้น้อมรำลึกถึงพระคุณของหลวงปู่มั่นขึ้นที่บ้านเกิดของท่าน อันดับแรกที่สุด ก็คือ เราได้เดินทางไปที่บ้านเกิด บ้านเกิดก็คือบ้านคำบง บ้านเพิ่นเกิด ไปที่บ้านคำบงแล้วปรากฏว่าสถานที่ ไม่เอื้อที่จะขยายต่อไปในอนาคต เราก็เลยยุติ เมื่อยุติต่อไปแล้วก็ไปดูที่สถานที่ที่ภูหล่น ภูหล่นคือสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งแรกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อไปดูสถานที่ก็ปรากฏว่ามันขยายไม่ออก แล้วก็ชุมชนก็ ยังไม่ได้ตื่นตัวเท่าที่ควรในเรื่องนี้ เราก็ถอยทัพครั้งที่สอง ครั้งที่สามนี่พอดี บุคคลสำคัญเข้ามานั่งมาพอดีถูกที่ ผมและคณะ และก็ท่าน รองศาสตราจารย์ดร.เสถียรยุรชัย ซึ่งดำรงรองอธิการบดีในขณะนั้นขออนุญาตโชว์ตัวนะครับ ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ท่านผู้นั้น เป็นรองอธิการบดีในขณะนั้นก็ได้เล็งหมายที่หมายว่า เราควรจะไปหาสถานที่ที่ก่อสร้างอนุสรณ์สถาน ได้เล็งเห็นพื้นที่ที่เหมาะสมก็คือ ภูจันแดง โอ้โหภูจันแดงนี่ถ้าทำได้เนาะ มันจะงดงามมากแล้วก็ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็เสมือนหนึ่ง พื้นที่ ในพุทธกาลได้จำลองมา ที่ตรงนั้นนะครับ เมื่อเราไปที่ภูจันแดงก็เราก็ได้คุยกันมากมายหลายเรื่อง รวมทั้งอยากจะดำริอยากจะสร้างอนุสรณ์สถาน เพื่อ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อตกลงกัน เรียบร้อยหมดแล้ว ในที่สุด ก็ไม่เกิด เพราะความไม่พร้อมความขัดข้องหรืออะไรต่างๆในพื้นที่ พวกเราจึงได้ อพยพใหญ่ ยกทัพหนีย้ายๆพ่ายจากแก <laughs> ถึงขนาดนั้นนะครับ ตะเวนไปหาพื้นที่ที่เหมาะสม ที่จะสร้างอนุสรณ์สถานให้กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จึง เล็งไปเล็งมาจึงไปเกิดที่ อุทยานบึงบัวอุบลราชธานีที่บ้านหนองขอน ตรงหนองน้ำขนาด500กว่าไร่ ตรงนั้นพอดี เราก็เลยเล็งว่าตรงนี้แหละ เราจะสร้างเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อหลวงปู่ท่าน ตอนนั้นยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะครับ อันนี้ผมในฐานะคนแก่เล่าความหลังให้ฟัง ว่าอย่างน้อยก็เป็นประวัติให้รู้ว่ามันมีที่ไปที่มาอย่างนี้นะครับ ที่อุทยานบึงบัวอุบลราชธานีเราก็ได้ร่วมมือกับท่าน เจ้าวาดวัดชัยมงคล ท่าน ที่ ท่านเป็นเจ้าวาดวัดชัยมงคลก็ เห็นด้วยไปร่วมมือกันจนสามารถสร้าง รูปปั้นรูปหล่อเหมือนหลวงปู่มั่นที่สูงที่สุดในโลกขึ้นที่อุทยานบึงบัว หน้าวิทยาลัยเกษตรหนองขอน เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ในขณะเดียวกันก็คิดว่าจะถือโอกาสพัฒนาบึง ตรงนั้นให้เป็นบึงบัว เพราะว่าอุบลราชธานีนั้นคือเมืองบัว เมื่อสร้างสำเร็จเราก็ได้นั่งจินตนาการด้วยกันว่า เอ๊ะที่ตรงนี้เนี่ย จะมีท่านหลวงพ่อสมานบอกว่าถ้าจะเริ่มตามรอยพระ กรรมฐานสายนี้ก็ต้องเริ่มนับหนึ่งที่หลวงปู่เสา เพราะหลวงปู่เสานี่เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่น จนในขณะ เมื่อเกิดหลวงมั่นจนกระจายกระจายเป็นในที่สุดมีพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศเนี่ยเป็นศิษยานุศิษย์สายนี้เนี่ย จะขึ้นมาสายนี้หมดรวมแม้กระทั่งไปถึง หลวงปู่ชาสุภัทโท วัดป่าหนองป่าพง บังเอิญหลวงปู่ชานี่ท่านเป็นมหานิกาย ตามปกติแล้วนี่ถ้ามหานิกายจะ มหานิกายนั่นแหละเพื่อจะได้นำความรู้อันนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วเพราะฉะนั้นหลวงปู่ชาก็ แนวทางในการปฏิบัติก็เป็นถือว่าเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่น นี่แหละครับความเป็นมาเป็นนี้เราก็เห็นว่าเมื่อ หลวงพ่อสมาน ประวัติศาสตร์จะพบว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมเป็นดินแดนที่ลี้ลับมหัศจรรย์ อะไร ที่มีคนกล่าวขวัญถึงกัน เพราะฉะนั้น เราก็เลยเห็นว่าถ้าหากว่าเราสามารถสร้างสามจุดนี้ขึ้นมาได้ มันก็จะนำไปสู่การสถาปนาเป็นสามเหลี่ยมพุทธธรรมค้ำจุนโลกจะเกิดขึ้น เพราะในขณะเดียวกันทางมหาวิทยาลัยต่างๆก็สนใจเรื่อง การปฏิบัติธรรมของหลวงปู่มั่น องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมถะวิปัสสนากรรมฐานได้กระจายกระจายไปทั่วในมหาวิทยาลัยต่างๆ เพราะนั้น ถ้าตรงนี้เกิดขึ้นมันก็จะเป็นคุณูปการประกาศให้โลกรู้ว่า สามเหลี่ยมพุทธธรรมค้ำจุนโลกมีที่เดียวในประเทศไทยคือที่บริเวณ อุทยานบึงบัวนะครับ ในขณะที่ทำไปทำไป ก็ปรากฏว่า หลวงปู่มั่นของเรา โดย องค์การสหประชาชาติได้ประกาศรับรองเกียรติคุณว่าเป็น บุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพนะครับ ถ้าพูดไปเล่มยาวเป็นว่าชาวอุบลราชธานีทุกส่วน รวมทั้งพวกเราด้วยรวมทั้งผู้ที่กระทรวงวัฒนธรรมด้วย ก็ได้เสนอเรื่องนี้ไปจนถึง องค์การสหประชาชาติก็ได้รับการยอมรับเป็นบุคคลสำคัญของโลก ไอ้ตอนนี้แหละครับ พอได้ท่านได้รับ การยอมรับว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก พวกกับผมในฐานะเป็นคนอุบลเป็นนักวิชาการ ได้ติดตามเรื่องนี้ในสุด ได้พบ เรื่อง อันหนึ่งที่น่าจะเล่าสู่ลูกๆหลานๆฟังว่า เวลาเขาบันทึกประวัติในสื่อมวลชนเรื่องต่างๆนี่เขามักจะ ไม่ได้พูดว่าหลวงปู่มั่นเป็นลูกหลานคนอุบล อันนี้ผมในฐานะนักวิชาการ ไม่ได้ มันผิดจรรยาบรรณ ไม่ได้หลวงปู่มั่นเป็นคนอุบลเพราะนั้นเราก็เลย เกิดไม่ได้ ต้องทำให้โลกทั้งโลกรู้ว่าหลวงปู่มั่นเกิดที่อุบล ในที่สุด วาระสุดท้ายคือการละสังขารนี่คือสกลนคร สกลนครก็เป็นเรื่องของการเผยแผ่ต่อไปแต่เกิดนี่ต้อง เกิดที่บ้านคำบงอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัด อุบลราชธานีอย่างแน่นอน เมื่อ ทางส่วนสื่อมวลชนต่างๆบันทึกไม่ค่อยถูกต้อง เราก็เลยได้ไปกราบนมัสการพระอาจารย์สมัครอนาลโย ซึ่งในขณะนั้นกำลัง สอนเรื่อง สวดสรภัญญะ ซึ่ง เราก็นำเรื่องนี้ไปกราบนมัสการท่าน อาจารย์สมัครก็เลยคุยกัน ว่า โจทย์แรกที่เกี่ยวกับหลวงปู่มั่นที่ลูกหลานจะต้องแก้ไข ก็คือต้องประกาศให้รู้ว่าหลวงปู่มั่นเป็นคนอุบล เพราะฉะนั้นหลวง อาจารย์สมัครและคณะก็ได้ประพันธ์เป็นบท ประวัติของหลวงปู่มั่นขึ้นมาว่าเกิดตั้งแต่คำบงไล่ไปจนถึงละสังขารเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของบทสวดสำคัญก็เรียกว่า บทสวดสรภัญญะ ทำนองอุบล ตัวนี้ครับขีดเส้นใต้นะครับ บทสวดสรภัญญะทำนองอุบล เป็นเกียรติประวัติของชาวอุบล เพราะว่าการสวดสรภัญญะนี่เท่าที่อาจารย์สมัครและคณะได้ ดำริขึ้นมานั้นเนี่ย พบว่า ทำนองอุบลนั้นมีอยู่ประมาณ11ทำนอง แต่ในขณะนี้ อาจารย์สมัครและคณะ ได้ประพันธ์ขึ้นมา หนึ่งทำนองคือทำนองกาววอน เพราะฉะนั้นให้ลูกหลานจำไว้นะครับว่า ทำนองกาววอนนี่สรภัญญะ ต้นตำรับที่ อุบลราชธานีเมืองนักปราชญ์นี่แหละ และขณะเดียวกันเราก็เลยได้ตั้งมติร่วมกันว่า เราจะพัฒนาทำนองให้ครบทั้ง11ทำนองแล้วก็มอบไว้เป็น เกียรติประวัติ เป็นเกียรติประวัติให้กับ คนอุบลนะครับ ครับผมครับ ครับขออนุญาตท่านรองขออนุญาตพูดต่อเล็กน้อยว่าจะได้ ค่อยๆผมพูดขัดตาท่านนะครับ เอาเป็นว่า ครับ จนจะจบแล้วครับเอาเป็นว่า วันนี้อาจารย์สมัครอนาลโยและคณะ ได้นำบท สวดร้องทำนองสรภัญญะทำนองกาววรอีกกระจรกระจายไปทั่วประเทศ จึงเกิดเพชรเม็ดงามระดับประเทศขึ้นมากมายซึ่งวันนี้ ทราบว่าเดินทางมาแล้วจะมาโชว์ตัวด้วย น้องไมมินและคณะเนี่ยจะมาจากทั่วประเทศใช่ไหมครับท่านประธาน มาแล้วจะได้โชว์ให้เห็นว่า บทขับร้องทำนองสรภัญญะทำนองแรกก็คือกาววร ของอุบลราชธานีเนี่ยขจรกระจายไปทั่วประเทศยังเหลืออยู่แต่ว่าขณะนี้จะต้องพัฒนาให้ครบ11ทำนองและก็มอบให้เป็นมูลมังมรดกให้กับลูกหลานต่อไปนะครับนี่คือความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น และในขณะเดียวกันไม่แค่นั้นนะครับเราได้นำบทคำร้องอันนี้ไป apply หรือไปประยุกต์ใช้ในการสอนนักเรียนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมชาวบ้านทั่วไป ทั่วประเทศในขณะนี้เพราะฉะนั้นจากจุดนี้แล้วมี อื่นๆอีกมากมายที่ตามมาที่ถ้ามีโอกาสก็จะเล่าให้ฟังในตอนหลังเอาเป็นว่าในเรื่องเหล่านี้นะครับที่อุบลราชธานีมณฑลขวัญโอ้ท่านวิทยากรท่าน พันเอกนายแพทย์พงศักดิ์นะครับขอบคุณครับ เอาเป็นว่าในขณะนี้จุดเริ่มต้นนี้เราตั้งต้นมาถึงตรงนี้แหละครับท่าน นายแพทย์พงศักดิ์ครับ แล้วก็เมื่อ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายที่กำลังจะทำให้เป็นเกียรติประวัติกับอุบลราชธานี และก็เราก็ได้พบท่านแม่ทัพสำคัญ คนหนึ่ง มาเป็นแม่ทัพถูกที่ถูกเวลาพอดีก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านกำพลนะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านก่อนนะครับทุกท่านครับ นี่ พอจะตกก็มากกว่า เพื่อนนี้แหละครับคือเพชรเป็นงามที่จะมาถือธงในเรื่องนี้แล้วนะครับได้คุยกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะมีโครงการศรีเมืองใหม่โมเดลการพัฒนาตามอุดมการณ์แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแบบ มั่นยืน กำลังเกิดขึ้นและจะตามมาด้วยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์32จะเป็นโรงเรียนต้นแบบที่นำเอาเรื่องการพัฒนาวัตถุและจิตใจเข้าไปในโรงเรียนก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขออนุญาตว่ามันครับขออนุญาตแค่นี้